สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามี่นะจ๊ะ แล้ววันนี้ผมมาอยู่กับพี่ใน Five Nights at Freddy's ภาคที่ 4 ในคืนที่ 7 กันแล้วนะผมเย้ ก็นะผมตอนนี้เราก็เดินทางมาสู่คืนที่ 7 แล้วใช่ไหมเพราะว่าคืนที่ 6 นะผมที่เราผ่านไปเนี่ย ถือว่ายากเลยนะถือว่ายากเลยอาจพี่อาจจะเล่นได้แต่พี่มองว่ามันยากนะผมในส่วนของ ที่ตัวธรรมดามันออกมาเร็วไปหน่อยมันออกเร็วมากครับผมแล้วก็ตอนตี 4โผล่เจ้าเฟสแบร์บาร์ผมทำให้ยากขึ้นมากครับผมโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ครับผมในเมื่อ เรานะผมได้2ดาวมาแล้วเราต้องจัดเอ็กต้าครับผม อันนี้พี่ยังไม่ได้เข้ามาดูก่อนเลยนะมารอดูพร้อมกันพร้อมทุกๆคนนะผม animatronic โอ้เจ้า Nightmare Freddy Nightmare Bonnie โอ้โหหุ่นครับผมพังยับ Nightmare Chica ไอที่หลอกพี่ใช่ไหม <laughs> Nightmare Foxy Nightmare Fredbear โอ้ไอหมีอ้วนตัวนี้แหละตัวดีเลย <laughs> Plushtrap อะไรเอ่ยไม่มีอะไรอันนี้ก็เป็นพวกทำเขาเรียกอะไรหัวขึ้นมาใช่ไหม making Foxy อ๋อทำเฉพาะแบบเป็นตัวขึ้นมาเลยใช่ไหม เอ้ยแค่หัวนี่หว่าอันนี้เฟสแบร์ครับผม เดี๋ยวต่อไป jump scare นะครับผม <laughs> ไม่ค่อยได้โดนหลอกก็มาดู jump scare ก็ได้ครับผม ไอพี่ไม่เคยเจอไอ้ jump scare เฟดดี้เลยนะ เนี่ยไม่เคยนะมาได้ไงวะ หรือว่ามันอ๋อเล่นจบคืนหกแล้วมันแถมให้ใช่ไหม ดีดีดีเฮ้ยแต่เสียงมันโอ้ยนี่ไงเฟสแบร์โอ้ยอะไรเนี่ย Plushtrap ยังไม่เคยโดนเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เราเล่น Plushtrap ไปดูด้วย มาผมอันนี้พี่ก็เล่นความจริงผ่านแล้วมันก็เล่นทุกคืนนะแต่ก็ไม่เคยชนะผม เดี๋ยวนี้ตั้งใจก่อน มันต้องรอให้มันเข้ามาใกล้ๆเราแล้วเราก็กด ส่องไฟฉายครับผม เฮ้ยมันเสียงวิ่ง อันนี้กั้นหายใจเลยเนี่ย <laughs> ยังไม่มาว่ะเฮ้ยมันหายว่ะ มันหายว่ะ ฮันแน่เอาเรียบร้อยเกรดครับผมโอ้ยโดนเฉยว่ะ กั้นหายใจเล่นเลยนะเมื่อกี้ <laughs> โอเคครับผมทุกคนผ่านเฉย Plushtrap ครับผมนี่คือ Nightmare คืนที่ 7 ใช่ไหมแล้วมันก็มีข้างล่างด้วยครับผม คืนที่ 7 พี่ไม่มีข้อมูลด้วยไม่รู้ว่าตัวอะไรมันอาจจะออกมาพร้อมเฟสแบร์ออกกันหมดเลยก็ได้เนาะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็ต้องปลดล็อกให้ได้ครับผมมาจัดเลยครับผม คืนที่ 7 โอเคครับผมอาจจะต้องใช้สมาธิเยอะหน่อยบ่นน้อยหน่อยครับผม อ๋อเพราะว่า ก่อนหน้านี้ตอนตีเที่ยงคืนถึงตี 4เนี่ย มันจะออกมาตัวธรรมดาใช่ไหม อุ้ย เสียงเดินกูทำไมชอบบ่นสวนวะคิดว่ามันเที่ยงคืนนะผมเลยคิดว่าไม่มีอะไร แต่หลังตี 4เจ้าเฟสแบร์ออกมาวิ่งพลาดเลยครับผม เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีเฟสแบร์หรืออาจจะมีตัวอะไรก็ได้โอ้โหอยู่กันเป็นขบวนพาเหรด เสียงไปขวาไอ้ฟ็อกซี่แน่เลย เฮ้ยเสียงลมหายใจ อันเนี้ยมันยังมีเสียงฟ็อกซี่อยู่เลยนะผมทุกคนโอ้โห มาโคตรเร็วอะเฟดดี้อะ พี่ว่าพี่จะโดนวันนี้แหละ เสียงเดิน ไม่ใช่เฟสแบร์เฮ้ย เกือบแล้วกู เกือบแล้วครับผม บทสวนเนี่ย โอ้โห โคตรเยอะเฟดดี้ <laughs> เฟดดี้กะเล่นพี่เลย มันเห็นว่ามันไม่ได้แอมพี่แล้วดีนะผมมันกะเล่นพี่เลย เสียงเดิน เฮ้ย ลมหายใจอย่างแรง ฟ็อกซี่มันรอจะเข้าครับผม ข้างหลังโอ้โหเฮ้ยเร็วมากเร็วมากจริงๆครับผมคืนเนี้ย เสียวเว้ย อุ้ย ฟ็อกซี่วิ่งพลาดเลยไม่ใช่เฟสแบร์แน่นอนครับผมเฟสแบร์เท้าหนักนะโอ้โห จะโดนเฟดดี้ก็วันนี้แหละ เฮ้ยมันลุ้นมากเลยว่ะ โอ้โหเกือบแล้วไอ้ปาล์มเกือบแล้วไอ้ปามี่ โดนแน่เลยว่ะ เก่งเฮ้ยตอนนี้มือพี่เก่งมากเลยอะ เก่งแบบแข็งเลยครับผม ไปละ ฟ็อกซี่วันนี้เองไม่ได้เข้าหรอก <laughs> เฮ้ยอย่า ฮั่นแน่จะเล่นพี่ซะแล้ว อย่าห้าวอย่าห้าวกับพี่โอ้ยเฟรดดี้จะเอาให้ได้เลยขอโทษที่บอกว่าไม่เคยโดนหลอกขอโทษ <laughs> เฮ้ยสายก็นะ ใช่ว่ะพี่ว่ามันใช่ว่ะเสียงคับคายคับคา ต้องรอให้มันเดินไปก่อนนะผมถึงจะไอ้นี่ได้ อย่าเพิ่งรีบนะ ตอนนี้ดีครับผมเรายังรักษาดีอยู่ว่าฟ็อกซี่ยังไม่เข้ามา อาจจะเสียงปนเปนิดนึงแต่พี่แยกออกนะผมเสียงฟ็อกซี่กับเสียงคนอื่นเดินเนี่ย เหมือนว่ะเหมือนใช่ว่ะ ไปละ โอเคครับผม เฮ้ยตี 3แล้วเนี่ยใกล้จะตี 4แล้วเฮ้ยเฟสเบย์ไม่ออกมาอย่าบอกตี 4ไอ้เฟสเบย์ออกมาแต่เร็วกว่าเดิม โอ้ยเสียงหัวใจเสียงหายใจ เพราะว่ารู้สึก หนึ่งถึงโอ้ยนี่ไงตี 4แล้วไอ้ฟ็อกซี่เข้าไปแล้ว ไอ้ฟ็อกซี่เข้าไปแล้วครับผม เอาหายเฟสเบย์มันต้องมาเร็วกว่าเดิมแน่เลยเหมือนไอ้พวกเนี้ยมันจะต้องวิ่งเร็วแต่มันไม่มีเสียงว่ะ เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอะ อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นทุกคนงง คืนที่ 7เดี๋ยวเมื่อกี้ไอ้เฟสแบร์เว้ยไอ้เฟสแบร์ตัวสีดำเว้ยมันหน้าเหมือนเฟสแบร์มากครับผมแต่พี่แทบไม่ได้ยินเสียงมันวิ่งเลยนะเมื่อกี้อะ เอาแล้วเล่นกูแล้วเล่นกูแล้ว โดนแล้วไอ้ปามี่อะ ปกติพี่ไม่ค่อยโดนหลอกนะเว้ย นี่ไง ไปละอย่างที่บอกเสียงฟ็อกซี่ต่อให้มันเดินอยู่ข้างนอกพี่ก็ไม่กลัวฮะเพราะว่าพี่แยกได้ครับผม เสียงไอ้ฟ็อกซี่เสียงคนอื่นเดินอ่ะมันคนละเสียงกันอยู่แล้วนะยิ่งเสียงเฟสแบร์มันจะตุ๊บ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 นะผม แต่เมื่อกี้ไอ้เฟสแบร์เว้ยแต่ทำไมเป็นสีดำวะ โหต้องให้บ่น แล้วคนยิ่งใช้สมาธิอยู่ โอ้ย ไปละ คือตอนแรกพี่เข้าใจว่าเฟสแบร์มันจะออกมาแบบแล้ววิ่งเร็วขึ้นอะไรเงี้ย เหมือนในพวกเนี้ยเห็นไหมมันจะแบบมารัวๆเลยนะผมตอนเนี้ย เนี่ย สี่ทหารเสือเขานะครับผมมารัวๆเลยฮะเฟดดี้ฟ็อกซี่ บอนนี่ชิก้า โอเค แต่ไม่ใช่ว่ะเป็นเฟสแบร์ตัวดำ อุ้ย ไอ้ฟ็อกซี่ย่ำเท้าอยู่ขวาครับผมเตรียมรอเข้าเลยใช่ไหม เข้าแล้วครับผมปล่อยมันไป อยากเข้าก็เข้า ไม่ได้เป็นห่วงเลยฟ็อกซี่ หรือจริงๆพี่ไม่ควรปล่อยมันเข้ามาวะ ใช่ไหม คือเสียงอาจจะแตกหน่อยนะผมเสียงไมค์หรืออะไรเงี้ยพี่จะพยายามลดเสียงอุ้ย บ่นไม่ได้เลย <laughs> พูดไม่ได้เลยอ่ะ มากันรัวๆจัด พี่พยายามจะลดเสียงการพูดเนาะเพราะว่าพี่ใส่หูฟัง คือปกติพี่แคท ทำเกมเนี่ยพี่ไม่ใส่หูฟังเท่าไหร่นะผมถ้าไม่ใช่เกมไอ้พวกเนี้ยภาค 4เนี่ยใส่ตลอดเลย อุ้ย เพราะว่ามันต้องระบุเสียงไงทุกคน เสียงต้องชัดเจนจัดอะ ไม่งั้นฟังไม่ชัดนี่โดนเล่นนะผม พี่ว่าพี่ไม่ควรปล่อยฟ็อกซี่มาจริงๆคิดผิดว่ะ โดนแน่เลย โอ้ย โอ้ย เฮ้ยโดนเฉยพี่แทบไม่ค่อยโดนไอ้พวกไอ้บอนนี่จิก้าหลอกเลยด้วย ไหนแม่ต่อครับผม แล้วเราจะโอ้กว่าจะไปถึงตี 4เพื่อเจอไอ้ตัวดำนะผมเฟสแบร์ตัวดำอ่ะ พี่ว่าพี่คำนวณผิดว่ะ แต่จริงๆนะตอนไอ้หมีดำมาไม่ได้ยินเสียงวิ่งเลยหรือหูพี่ไม่ดีวะ พี่ก็ฟังไอ้ฟ็อกซี่ออกอยู่นะ ยิ่งเฟกแบร์นี่ฟังได้เลยครับผม ไปขวาละ เฟดดี้มาเร็วมากจริงๆข้างหลังอะ สมาธิก่อนครับผม ใช่ ดีนะเปิดค้างไว้นานนะ คือพี่ว่าพี่ไปโฟกัสไอ้ตัวดำมากเกินไปว่ะ รู้สึกว่าตอนนี้พี่จะเริ่มลนๆแล้วนะผมมีการลนๆแล้ว ถ้าเสียงแตกอะไรขออภัยด้วยนะผมใส่หูฟังแล้วบางทีมันแหกปากมันดัง <laughs> คือเราไม่รู้ว่าเราพูดเสียงขนาดไหนไงเราใส่หูฟังอ่ะ เอ้ย ไปละ โอ้ยเข้าอีกแล้วอันนี้ไม่ได้ตั้งใจให้มันเข้าเลยนะเว้ย แต่คือมันวิ่งไปอยู่ซ้ายเมื่อกี้ได้ยินแล้วแหละแต่เราดูไอชิกกี้อยู่ไง มีสิทธิ์ว่าพี่จะโดนนะผมตัวธรรมดาเล่นอะไรอย่างเงี้ย อะไรวะ เฮ้ยคือตอนนี้ลนไปหมดเลยฮะมือเก่งมากเลยอะจริงๆมือเก่งแล้วก็ มันทำให้สับสนนะตอนเนี้ย ไอ้บอนนี่วิ่งอยู่ทางซ้าย แต่ไม่ใช่วิ่ง เต็มหูเลย ไปยังวะ มีแววว่าพี่จะโดนในเฟดดี้เล่นสูงนะฮะเพราะว่ามันมาเร็วมาก อาจจะโดนคืนที่7นี่แหละไม่เคยโดนหลอกจากเฟดดี้เลยก็อาจจะโดนคืนที่7นี่แหละ ไอ้ฟ็อกซี่ก็พร้อมจู่โจมตลอดเวลาที่ใจพวกเองทำด้วยเลยวะถามจริงๆเยอะ ใจทำด้วยอะไรกันวะ มาละ ใช่ไหม โอ้ยเต็มหู ต้องเปิดไว้ไอ้ต้องเปิดไว้นานก่อนหน่อยนะผม เพราะบางทีกว่ามันจะอยากหายใจนะ <laughs> ก็ไม่รู้ทำไมกว่ามันจะหายใจ ลีลาอยู่นั่นเนี่ย เฮ้ยทุกคนพี่มีสิทธิ์ได้สู้ตัวดำว่ะ จะตี 4แล้วมั้ง โอ้ยชิกกี้รอบนี้มาดีมากเลยลูกหนูไม่มาแย่พ่อเลย <laughs> ไอ้ฟ็อกซี่เราก็อาปากอย่างเดียวเลยเดี๋ยวก็หาอะไรมาให้กินแล้วนี่ โอ้ย ไปละ เฮ้ยทำไมตี 3นานจังอะ <laughs> เฮ้ย4แล้ว ขวาขวาเฮ้ยได้ยินได้ยินซ้าย ขวา โอ้ เห็นเต็มตา ขวาซ้าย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  ขวา ซ้าย <laughs> อุ้ย ทำไมมันสะดุดหน่อยๆด้วยวะ อะไรครับเนี่ย อะไรวะ พี่พลาดตรงไหนวะหรือพี่บ่นสวน แต่พี่ว่าพี่ตั้งคือก็ ตั้งใจฟังแล้วเดี๋ยวรอบนี้พี่จะไม่พูดเลยตอนมันมา จะดูดิว่าทำอะไรได้ไหม เหมือนเสียงมันหายไปเว้ย แบบมันหายไปไหนสักที่หนึ่งแล้วเราแบบไปหาไม่เจออะแค่ประมาณ3 วิ มันโผล่เลยเว้ย3 วิเท่านั้นน่ะมันโผล่ใส่หน้าเลย ไม่รู้ซ้ายหรือขวาบางทีอะ ไอ้ไม่ใช่ไอ้ซ้ายขวาพี่รู้แต่ไม่รู้หน้าหรือหลังพูดผิด ใช่ไหมทุกคนสังเกตไหมตอนมันวิ่งซ้ายขวาลองใส่หูฟังฟังได้ยินชัดแจ๋วว่าผม แต่ไอ้หน้าและหลังอ่ะบางทีมันไม่ขำมันไม่เอ๊ะอะไรด้วยเว้ยแล้วเราจะไปรู้ได้ไงมันอยู่ไหนอ่ะ หันไปดู โดยปกติพี่จะบ่น โอ้จะช่องหลักนี่บ่นกระจุยกระจายอะ <laughs> บอนนี่ก็เดินอยู่ อันแน่ฟ็อกซี่อย่าเพิ่งเข้ามาเลยเองอะ อยู่ยังอยู่ ไปละ คือมันบ่นไม่ได้จริงๆเว้ยแล้วอย่างที่บอกมันต้องใช้หูฟังและใช้สมาธิแยกเสียงว่ามันอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวา ซ้าย เอาจริงแล้วตาเนี่ยคือถ้าไม่ผ่านพี่ขอพอก่อนนะ ไม่ใช่รอบนี้ถือว่าไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านเลยนะเพราะว่ามันแพ้มาสองสามตาแล้วใช่ไหมแต่หมายถึงว่าแพ้จากไอตัวดำอะแพ้จากไอตัวดำแค่2 ตาใช่ไหมล่ะ อุ้ย เต็มหูเลย พี่แพ้จากไอตัวดำมา2ตัวแล้วถ้าพี่พลาดแพ้อีกทีนึงเนี่ยครั้งเนี้ยพี่พอก่อนนะผมเพราะพี่แบบ งงอ่ะพี่ไม่เคยแพ้เยอะๆถึง3รอบเลยใช่ไหม ไม่เคยเลยปะตั้งแต่เล่นมาเนี่ยใช่ไหม แล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดพี่แพ้3รอบเนี่ยมันต้องเดี๋ยวขอวางแผนชีวิต <laughs> วางแผนการเล่นหน่อย มันคงไม่ได้มาชีโบชีเบแบบตัวทั่วไปแล้วนะผมแล้วก็ไม่ได้ง่ายแบบไอ้ มันไม่ได้ง่ายดิไอ้เฟสแบร์อ้วนมันก็ไม่ได้ง่ายนะเว้ยพี่ว่ามันไม่ได้ง่ายนะใช่ไหม มาละ เฟสแบร์อ้วนก็ไม่ได้ง่ายแต่ มันได้ยินชัดเจนแล้วก็สามารถทิ้งห่างได้เร็วกว่านั้นครับผมไอ้ได้นานกว่านั้นใช่ปะ ใจก็เสียงก็ต้องฟังอยากคุยกับทุกคนก็อยากคุย เดี๋ยววันไหนจะ stream เลยครับผม stream เล่นตั้งแต่คืน1ถึงคืน5ไปเลยช่องเนี้ย จัดให้ครับผม วู้ ชิก้า หายใจดังจุง <laughs> พอถ้า stream ยังอยู่ โอ้ยเปิด เกือบแล้วเกือบโดนแล้วเมื่อกี้ เวลาพูดสวนทีไรแม่งเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลย ฟ็อกซี่ไม่ต้องเข้ามาหรอกยันตี 4นู่นแหละ เดี๋ยวจะเจอศึกหนักอีก คือถ้าได้ stream พี่ก็จะได้รู้ว่ามันคืออะไรต้องแก้วิธีรับมือยังไงไงคอมเมนต์มาช่วยกันก็ได้ครับผมรับมือยังไงแต่มันเร็วมากเลยจริงๆพี่ว่าน่าจะฟังเสียงเหมือนเฟสแบร์แหละแต่ว่ารู้สึกมันเร็วแปลกๆครับผม ตอนนี้ พี่ control ให้ถึงตี 4อยู่นี่ ไอ้ฟ็อกซี่เฮ้ย อะไรวะเฮ้ย มันเริ่มแล้วเหรอ ตอนแรกยังเสียงสวนกับไอ้ฟ็อกซี่อยู่เลยอะ อะไรกันเนี่ยโอ้โห งงเลยครับผมเมื่อกี้ก็ กะจะหยุดบ่นแล้วตั้งใจฟังเลยแต่ โอเคครับผมพี่แพ้มัน3ครั้งแล้วถือว่าพี่แพ้ผมแต่มารอบหน้าพี่จะกำจัดมันให้ครับผมวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม เริ่มหัวร้อนแล้ว <laughs> แพ้3รอบได้ไงวะไม่เคยแพ้ขนาดนี้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวเจอกันไอ้เฟสแบร์สีดำไอ้เจ้าหมีไอ้เจ้าหมีอ้วน <laughs> ไปแล้วครับผมทุกคนบ๊ายบาย